สวัสดีครับพี่ๆนะครับ เดี๋ยวมาดูมีดกันนะครับ พี่ว่า มีเล่มไหนถูกใจพี่ๆบ้างนะครับ ในนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับซะส่วนมากนะพี่เดี๋ยวบางเล่มที่ไม่มีเจ้าของเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนเลย <coughs> ทั้งหมดงานผมเป็นเหล็กผานไถนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่ไม่มีเจ้าของนะครับ ก็เป็นเล่มนี้นะพี่นะ ตัวนี้เป็นคิริสเกะนะครับ สันอยู่ประมาณ มิลปลายๆนะครับ มิล8มิล9 2มิลประมาณนี้นะโดยประมาณนะครับ ผมไม่ได้วัดนะผม มีดทุกเล่มส่วนมากผมจะกะจากความคุ้นชินซะมากกว่านะครับ แต่มันจะไม่หลุดจากนี้นะครับ คิริสเกะตัวนี้ใบมีดยาว8นิ้วนะครับ ตัวด้ามน่าจะอยู่ประมาณ5นิ้วครึ่งถึง6นิ้วเนี่ยโดยประมาณนะพี่ๆนะขนาด5นิ้วครึ่งเนี่ยไม่ขาดแน่นอนนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ900 บาทนะพี่นะ ผมรวมส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ว่างนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ สันเท่ากันนะครับ ประมาณไม่เกิน2มิลนะครับ ตัวนี้มีดแล่รุ่น7นิ้วนะครับ ท้องนิ้ว7นิ้ว8นะครับ หรือเรียกว่าท้องรุ่นท้องนิ้วครึ่งก็ได้นะจริงๆ แต่จริงๆมันเลยนะครับ <laughs> ติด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 ขาดหน่อยนะครับ พี่ขอโทษด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นด้ามพยุงนะครับ ติดกระพี้นะครับสำหรับใครที่ชอบ มีดที่ด้ามมีดที่เป็นสีที่ติดกระพี้อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้มันไม่ค่อยมี มันไม่ค่อยได้ทำขายนะถ้าลูกค้าสั่งมันก็จะไม่มีหรอกครับนะครับ พวกเนี้ย ทาง โรงเลื่อยเขาเลื่อยมาแล้วมันติดกระพี้มานะครับมันส่วนน้อยเพราะส่วนมากแล้วผมจะไม่เอานะครับ เพราะว่า ผมจะพูดตรงๆเลยว่าลูกค้าอาจจะ ไม่ค่อยนิยม ที่มันติดกระพี้อย่างนี้นะครับ เพราะว่า นานๆเข้าตัวกระพี้นี้อาจจะผุได้นะครับ อาจจะผุได้นะครับ แต่ถ้าเราเอาไปใช้งานอย่างเงี้ยผมว่า มีดน่าจะหมดก่อนที่ไม้จะผุนะ แต่ที่ผมพูดถึงว่าคนที่เขากลัวไม้ผุอะไรเงี้ยเขาอาจจะเคยเจอมานะครับ ตรงเนี้ย บางท่อนบางไม้มันก็อาจจะเริ่มผุก่อนที่เขาจะเอามาทำอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ยังแน่นอยู่นะครับเนี่ย เวลาผมเจียเนี่ย หรือทำด้ามขัดด้ามเนี่ย ผมก็จะรู้แล้วว่า มันแข็งเนื้อมันแน่นอย่างเงี้ยเนี่ยฝนก็ไม่อยากจะเข้าเหมือนตัวแก่นเลยนะครับ หรืออาจจะเหนียวกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามันผุได้นะนี่คือความจริงของมันนะ แต่ว่าความสวยของมันน่ะ มันอยู่ที่เราชอบ ถ้าเราชอบเราก็จัดได้นะครับ มันไม่ได้ผุง่ายขนาดนั้นนะสำหรับตัวนี้นะครับ มันเป็นแค่บางอัน ถ้าตัวไหนที่มันมีทรงว่าจะผุผมก็อาจจะไม่เอามาเลย และส่วนมากมันก็จะ ไม่มีแล้วก็ไม่ทำนะครับ แต่ตัวนี้มันหลุดมานะครับ ตัวนี้ราคา800 บาทนะครับ ตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่า ไม่มีสมมุตินะถ้าเกิดว่าไม่มีคนมาซื้อไปเนี่ย ผมก็จะเอาไว้แจกในตอนปีใหม่นะครับใครที่หมายตาหมายใจไว้ก็ ไปเล่นเกมตอนปีใหม่ได้ ผมก็ยังไม่รู้วันแหละแต่ว่าผมจะให้เป็นของขวัญปีใหม่พี่ๆผมก็จะ เอามีดไปให้อย่างน้อยๆมีประมาณ3เล่มนะครับที่ผมจะแจก แต่ว่าจะมีค่าส่ง ที่ลูกค้าจะต้องจ่ายเองนะ100 บาทนะครับ จ่ายแค่ค่าส่งพอนะครับนั่นจะเป็นของขวัญให้ คือ ของพวกนี้ผมไม่สามารถให้ฟรีได้นะครับมันต้องมีค่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็คิดว่า ผมขอค่าส่งพอดีกว่านะครับค่าส่ง100 บาทค่าแพ็คค่าอะไรค่าเดินทางไปเงี้ย ขอ100 บาทนะครับ แต่ถ้าใครซื้อนะ <laughs> ถ้าใครซื้อก็800นะครับมีดมีราคานะที่ผมเอาไปแจกไม่ใช่ว่ามีด ไม่มีราคานะครับผม ทั้งหมดนี้ เป็นเหล็กผานไถนะพี่นะไม่เหมาะกับคนที่ กลัวมีดที่เป็นสนิมอย่างเช่นคนที่รักษาสุขภาพอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่เรื่องความคมนี่มันเป็นเรื่องของพวกเราอยู่แล้วนะครับชาวมีดเหล็กนะครับ เพราะว่าความคมของมีดสแตนเลสที่ทั่วไปก็ไม่สามารถทำได้เหมือนพวกนี้ เรามาพูดถึงความคมเนี่ย เราอาจจะฝนได้นะครับคมเท่าไหร่แล้วก็ฝนได้มันจะเป็นมีดเหล็กเป็นไม้ เป็นอะไรก็ได้เราฝนให้มันคมได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ เชฟหรือคนทำอาหารหรือนักแล่เนื้อที่เขาชอบมีดเหล็กกันเพราะว่า ความคมที่ยาวนานนะครับ ความคมที่ยาวนานนะครับแล้วก็ รูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของช่างแต่ละช่างนะครับมันก็เหมือนลายมือ ของคนแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับ ถึงผมจะทำมีดรุ่นเดียวกัน เหมือนกับช่างคนอื่นๆแต่ลายเส้นของมีดลักษณะของมีดมันก็จะไม่เหมือนนะครับมันก็จะมี ตัวตนของผมแฝง <laughs> ไม่อยู่นะครับ ก็ ยังไงก็ ตัวตนของผมก็อาจจะเป็น รอยกระดาษทรายตามด้ามมีดหรือตามใบมีดอะไรเงี้ยก็คือมันจะเป็นตำหนิที่มันเป็นตัวตนของเรา ซึ่งมันจะดีหรือไม่ดีนั่นก็มันก็ใช่ประเด็นผมก็ว่าไปงั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคามีดก่อนนะครับที่ จะได้ไม่เผื่อใครที่สนใจจะได้รอชมนะครับส่วนใครที่ ไม่ไหวก็อาจจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ดีนะต้องขอโทษด้วยนะครับ ตัวนี้ แบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะ750 บาทนะครับ ตัวนี้ก็750 บาทนะครับตัวนี้รุ่น6นิ้วด้วยพี่ นะ ตัวนี้รุ่น7นิ้วครึ่งนะครับสามารถแคปรูปมาให้ผมดูได้เลยผมจำได้นะครับ อย่างตัวนี้ก็750 บาทนะเห็นไหมราคาเดียวกันนะครับถึงมันจะดูใหญ่ก็ช่างแต่มันคือรุ่นเดียวกันความยาวเดียวกัน ด้ามพยุงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้800 บาทนะพี่นะตัวนี้ราคาเต็มแล้วนะครับ800 800 800ตัวนี้ไม่มีเจ้าของนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ของลูกค้านะครับตัวนี้ของลูกค้านี่ลูกค้าเอาเหล็กมาให้ทำนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ถ้าทำอยู่ก็อยู่ประมาณ6 นิ้ว ด้ามพยุงก็700นะครับเดบะนะเดบะที่ผมทำก็สันหนาสุดก็5 มิลนะครับเพราะส่วนมากแล้วผมอาจจะ เหล็กที่ผมมีผมจะทำได้แค่มีดบางนะครับเพราะว่าส่วนตัวนั้นแอบชอบมีดบางนะครับมากกว่ามีดหนานะครับส่วนตัวนะ แต่ในการใช้มีดเราต้องยอมรับว่า กลุ่มของเชฟเขามีมีดที่หลายเล่มแล้วก็หลากหลายในการใช้งานนั้นมีดเล็กมีดใหญ่มีดหนามีดบางมีดยาวมีดสั้นอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้900 บาทนะตัวนี้เป็นคิริสเกะตัวผิวดำนะ ผิวดำกับผิวขาวพี่ ราคาเดียวกันนะครับ900 บาทนะครับราคาเดียวกันนะครับ ผิวดำกับผิวขาวนะแต่ตัวนี้ไม่มีเจ้าของนะครับ900นะครับ เน้นขายของ <laughs> ตัวนี้ก็ใช่นะครับตัวนี้ก็เป็นคิริสเกะ ต้นแบบก็เป็นตัวนี้แหละนะครับ แต่ว่าผมเพิ่มท้องขึ้นมานะครับ ชื่อมันก็น่าจะเปลี่ยนไปเป็น บุญกะบุญโกะบุญเกะอะไร <laughs> ผมก็ไม่รู้นะใครรู้ก็บอกผมหน่อย ผมจำไม่ได้นะครับแต่จริงๆอ่ะผมก็เรียกมันว่าคิริสเกะนี่แหละนะครับแต่เป็นตัวท้องกว้างอะไรผมก็เรียกไปตามภาษาผมนะ ผมก็ทำแต่มีดผมก็ไม่ค่อยมีเวลาไปอะไรมากนี่อาจจะเป็นข้อเสียแต่ว่าสมองเรามันได้แค่นี้จริงๆนะครับเราเน้นทำงานซะมากกว่านะครับแล้วก็ มีเวลาว่างแล้วก็รีแลกซ์สมองนะครับ ก็อาจจะมีแวบๆไปดูบ้างไปหาข้อมูลบ้างนั่นก็คือนิดหน่อยนะครับ จริงๆแต่ว่าก่อนที่จะมาทำมีดเราก็เน้นศึกษางานมาหนักแล้วนะครับตอนนี้เราก็ค่อยๆเกี่ยวค่อยๆเดินไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น กิวโตะนะครับด้ามแปดเหลี่ยมนะพี่นะ900 บาทเหมือนกันนะครับ เนี่ยพวกนี้ก็900นะเมื่อกี้ที่ผมรีวิวมา900ทั้งนั้นนะตัวนี้ก็900 บาทครับ ใบ8นิ้วนะครับความยาวของใบมีด8นิ้วด้ามก็5 นิ้วครึ่งถึง6นิ้วไม่เกินนั้นนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ สำหรับคนที่ชอบด้ามกลมนะครับ เห็นไหมผิวขาวผิวดำราคาเดียวกันนะพี่นะผิวขาวก็อาจจะดูเนียนกว่าผิวดำก็อาจจะดูดุดันกว่านะครับ มีเสน่ห์กันคนละแบบนะครับผิวดำก็เซอร์ๆหน่อยนะครับผู้ชาย feel แบบอารมณ์เซอร์เซอร์เถื่อนๆมีความเถื่อนหน่อยตัวนี้ก็อาจจะเป็นคนที่แบบ เรียบร้อยชอบความเรียบง่ายสะอาดสะอ้านหน่อยนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับคนนะผมพูดถึงมีดนะครับลักษณะนะครับตัวนี้ก็900นะครับด้ามพยุงทั้งนั้นเลยนะครับ <coughs> ตัวนี้เชฟนะครับ ตัวเชฟคลาสสิกของผมนะ ก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ก็มองหาข้อดีข้อเสียมันอยู่เรื่อยๆนะครับนะแล้วก็ปรับมาเป็นอย่างนี้ทุกวันนี้นะ ด้ามก็สวยขึ้นนะ เล็กลงนะครับ ตัวนี้850 บาทนะ รุ่นนี้เชฟนะครับ สามารถแคปรูปไว้ได้เลยนะครับ เท่าไหร่นะ ผมบอก850นะ ตัวนี้นะ ราคาที่ผมแจ้งรวมส่งเรียบร้อยนะครับ ไม่มีบวกอะไรแล้วนะครับ ตัวนี้ <laughs> น่ารักครับเป็นมีดที่น่ารักนะ ตัวนี้ผมคิดราคาอยู่650 บาทนะครับ บังตอคลาสสิกนะครับ บังตอเล็กๆ บังตอมินินะครับ พกง่ายใช้คล่องนะครับ แต่ตัวนี้ผมทำมาเป็นคมเดียวนะครับ คมเดียวนะ แต่ส่วนมากลูกค้าผมจะชอบคม V นะครับ หรือว่าคมกลางนะครับ หรือว่าสองคมก็ตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับ แล้วแต่ใครจะถนัดเรียกแบบไหนนะครับ ถ้าเรียกว่าคมกลางน่าจะดูดีและคลาสสิกที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าคมมันจะอยู่ตรงกลางเป็น V นะครับ เป็น V ลงมาเข้าตรงกลาง ส่วนคมเดียวมันก็คมซ้ายคมขวานะครับ อันนี้คมขวาเพราะมันอยู่ข้างขวา คมอยู่ข้างขวานะครับ ถ้าคมซ้ายคมมันก็อยู่ข้างซ้ายถนัดมือซ้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ส่วนตัวนี้ผมก็550 บาทนะ ผมก็จำชื่อรุ่นไม่ได้นะ พี่ๆแคปรูปไว้แล้วกันนะครับ หรือถ้าจะเรียกกันให้ผมเข้าใจง่ายก็เรียกว่าเชฟปลายตัดก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมหาชื่อมันมาให้ ลูกค้าเอาชื่อมันให้ผมดูอยู่นะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษผมก็อ่านไม่ค่อยคล่องอะไรเงี้ยนะ แต่มันก็พออ่านได้แหละไอภาษาญี่ปุ่นที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษมันก็พออ่านได้หรือกุ๊กกุ๊กกะกะอะไรประมาณนั้น <laughs> แคปรูปไว้ก็ได้ครับง่ายๆตัวนี้550 บาทนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็ทำมาเป็นคมเดียวเหมือนกันลูกค้าขอคมเดียวนะคมเดียวผมก็พอทำได้นะครับ พอทำได้ แต่อาจจะไม่ชำนาญอาจจะไม่เป๊ะเหมือนช่างทางญี่ปุ่นแน่นอน เพราะว่าเครื่องมือผมมันก็ยัง standard อยู่พื้นๆอยู่นะครับ มันยังไม่ได้มีอะไรหลากหลาย พอเครื่องมือเรามันไม่ครบงานเรามันก็จะไม่ค่อยกว้างนะครับ ผมก็เลยจะไปได้เท่าที่เราไปได้อย่างนี้นะ ตัวนี้เป็นเชฟ4นิ้วนะครับ550 บาทเหมือนกันนะพี่นะ ถ้ามีซองก็เพิ่มมา100เดียวเองเนี่ย เพิ่มอีก100 หนึ่ง650 บาทได้ซองด้วยนะครับ ถ้าเป็นผมผมก็อยากจะเพิ่มซองนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เพิ่มก็ได้ เพราะว่าผมก็ขี้เกียจทำซอง <laughs> อันนี้ก็พูดตรงๆ ผมก็ขี้เกียจทำซอง แต่ทำได้ทำได้ครับ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ ซองก็ เนี่ยประมาณเนี้ยพี่ ครับพอใช้ได้นะครับไม่ อย่าเรียกว่าสวยเลยนะครับเรียกว่าพอใช้ได้นะครับซองผมเรียกว่าพอใช้ได้พอละ พอกันคมพออะไรง่ายๆอย่างนี้พอแล้วนะครับ นี่ เล่มละ550 บาท รวมส่งให้เรียบร้อยนะครับเป็นด้ามพยุงนะครับ งานทุกเล่มมันมีตำหนิหมดแหละครับเพราะมันเป็นงาน handmade นะครับ มันต้องมีตำหนิอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันจะไม่มีตำหนิ ผมต้องทำทีละเล่มอะไรเงี้ยนะต้องทำทีละเล่มเดือนหนึ่งมันคงได้ไม่ถึง10 เล่มเดือนหนึ่งก็ ถ้าจะพูดถึงเนียนขนาดนั้นนะ เดือนหนึ่งผมว่า 4-5 เล่มพอแล้ว ครับถ้าจะเนียนเป๊ะแล้วก็สวยอะไรมากๆอะไรเงี้ยนะ ซึ่ง มันคงจะยังไม่ถึงเวลานั้นนะครับผมว่าเวลานี้เอาเท่านี้พอแล้วนะครับผมว่า สำหรับผมคนเดียวก็เยี่ยมมากแล้วครับ นี่ ราคาเดียวกันนะครับ ผิวดำกับผิวขาวนะแต่ก่อนไม่มีแต่ผิวดำไง นะ ทีนี้ก็มีผิวขาวเพิ่มเข้ามาทีนี้เวลาลูกค้าสั่งก็หลงจริงๆนะ ดูสิทั้งหมดเนี่ยผมต้องจำแล้วอยู่ในสมองผมคนเดียวหมดผมต้องจำให้ได้ว่า เดือนนี้มีมีดอะไรบ้างเนี่ยผิวขาวมั่งดำมั่งสันหนามั่งสันบางมั่งอะไรเงี้ย เวลามันพลาดมาผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยมีอะไรก็ต้องบอกผมนะครับ บอกผมนะครับบอกผมดีๆแหละอย่าด่าอย่าว่าผมเลยบางที มันก็สุดสมองจริงๆนะมัน สมองเรามันได้เท่านี้อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่แต่ก่อนรุ่น5นิ้วไม่หนาเท่านี้นะ เห็นไหมตัวนี้เป็น4นิ้ว ตัวนี้เป็น5นิ้วดูมันใหญ่กว่ากันมากแล้วนะครับ ใหญ่กว่ากันมากแล้ว ดีไม่ดีต่อไปเนี่ยผมจะเอาตัวนี้แหละเป็นตัว4นิ้วแล้วก็ตัด ตรงนี้ออกปุ๊บ ให้มันเป็น4นิ้วที่ใหญ่ขึ้น แต่มันยังได้4นิ้วอยู่อะไรเงี้ยนะครับตัวนี้แต่บางทีอ่ะมันก็ว่าไม่ได้นะถ้าเกิดว่า บางคนก็ชอบมีดเล็กอย่างเช่น สมมติว่าไปตกปลาอย่างเงี้ย เขาก็ชอบอย่างนี้ ใช่ไหมครับ ถ้าผมจะมาเอาใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็ตัดตรงนี้อาจจะไม่ชอบนะ ทีนี้ พอทีนี้พอทำหลายอย่างมันจะเริ่มมึน <laughs> มึนขึ้นเรื่อยๆนะ ผมก็เริ่มมึนแล้วทุกวันนี้ก็เริ่มมึนเริ่ม error แล้ว <laughs> แต่ก็โอเคนะครับทำงานแล้วได้เงินนะครับก็โอเคอ่ะ แต่ด้ามตัวนี้ผมยังไม่อยากให้สั่งนะเพราะว่าผมยังทำได้ไม่ดีพอนะครับ นี่ผมยอมรับเลยผมยังทำได้ไม่ดีพอตัวด้าม เรซินที่เป็นสีนี่นะ มันยังมี เขาเรียกอะไรตาโมดอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ความแข็ง ความแข็งที่มันยังไม่สมบูรณ์พออะไรเงี้ยนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบทดลองมากนะครับ อะไรที่ตามสูตรมากๆผมจะไม่ค่อยทำเพราะผมแอบมีลูกโง่อยู่ลูกนึงเพราะผมคิดว่ามันง่ายเกินไปแล้วผมจะไม่ทำผมจะพยายามจะหา เทคนิคใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นข้อดีและข้อเสียอยู่ในตัวของมันเองนะ ถ้าผมทำง่ายๆผมก็แค่ทำตามสูตรแล้วก็ใส่ผงสีแค่นี้เองแต่ว่าบางทีผมก็อยากจะเจออะไรใหม่ๆสัมผัสอะไรใหม่ มันก็เลยมีข้อผิดพลาดบ้างอะไรเงี้ยมันยังไม่สมบูรณ์พอนะครับ สุดท้ายก็ต้องมากลับมาตามสูตรเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่บางครั้งผมก็ได้ความรู้ใหม่ๆเข้ามานะครับนี่ก็เป็นข้อดีและข้อเสียที่อยู่ในตัวผมเอง ตัวนี้600นะครับนี่600เองนะตัวนี้550บาท เพิ่ม50บาทคุณได้ตัวนี้แต่ว่าไม่ได้เรซินนี้นะครับต้องฟังให้ดีๆนะครับ เรซินตัวนี้ถ้าถึงเวลาที่ผมทำขายผมจะทำขาย100นะครับ เพิ่มตัวนี้เข้ามาจะต้องเสียเพิ่มอีก100บาทนะครับนะเป็นค่าเรซินแล้วก็ ค่าของอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายทำไมนะอยู่ที่คนชอบนะครับ บางที่ก็แพงกว่านี้นะครับบางที่ก็ ถูกกว่านี้ไม่รู้ผมมีไหมแต่ว่า epoxy resin ตัวนี้มันแพงนะครับหลายตังค์ ตัวนี้ก็700บาทนะครับเห็นไหมตัวนี้เป็นรุ่น6นิ้วนะครับเชฟ6นิ้วนะครับ700บาทนะครับ ตัวนี้คิริสเกะนะครับ7นิ้วนะครับยังคลาสสิกอยู่นะครับ ตัวนี้800บาทนะพี่ๆนะด้ามพยุงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคามีดก่อนเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ทีหลังนะ ตัวนี้8นิ้วนะครับ900บาทนะครับใครชอบนะครับจัดเลยนะเรามาดูความแตกต่างกัน เดี๋ยวผมจะหยิบตัวนี้เห็นไหม รุ่น8นิ้วทั้งคู่นะครับเนี่ย วัดจากคมมา ถ้ามันยาวกันนิดหน่อยนี่คือมันไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะบางทีผม การตัดการอะไรการตัดการตัดการตีการยืดอะไรมันมามัน ต้องเฉลี่ยได้ว่า เผื่ออะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นการเผื่องานนะครับ เห็นไหม ตัวนี้ก็เป็นคิริสเกะนะครับผมก็อยากให้แคปรูปนะตัวนี้ก็คิริสเกะนะครับ แต่ตัวนี้มันอาจจะดูคลาสสิกมันอาจจะเห็นในครัวนะคิริสเกะ แล้วแต่คนชอบนะครับพยายามแคปรูปมาให้ผมดูเลยผมจะได้ทำให้ได้ถูกต้องนะ เห็นไหม มันชื่อเดียวกันเห็นไหมแต่ มันแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองอันนี้คนอาจจะเป็นคนอ้วนนี่อาจจะเป็นคนผอมอะไรเงี้ยนะครับ พยายามแคปรูปมาให้ผมดูเลยนะครับ ไอ้อ้วนอ้วนกับผอมนี่ก็ต้องย้ำถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แคปรูปก็บอกว่าผมอยากได้ตัวอ้วนอ้วน ผมอยากได้ตัวผอมแล้วก็บอกกันไปนะครับ ตัวนี้เริ่มยาวขึ้นมาแล้ว นะความเพียวความอะไรมันก็เยอะขึ้นนะพอมันเริ่มยาวมันก็เริ่มดู อารมณ์ของญี่ปุ่นมันก็เริ่มบวกเข้ามาเรื่อยๆนะ ตัวนี้เป็น9นิ้วครับราคา 1,000 บาทนะถ้าใครสั่งทำรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว ที่ขายดีอีกตัวหนึ่งนะสำหรับผมนะ ขายได้ค่อนข้างเยอะ ตัวนี้เล่มละ 1,000 บาทนะครับราคาปีหน้าจะเป็น1,100นะพี่ๆนะปีหน้านะครับ ปีอะไร <laughs> ปีนี้ปี68ปี69แล้วมั้งเนาะ ช่างมันแต่ว่าเป็นปีหน้าแต่เรารู้กันนะ ตัวนี้รุ่น10นิ้วนะครับด้ามพยุงราคา 1,000 บาทนะครับปีหน้ามันจะเป็น1,100นะครับ เพราะจริงๆอ่ะผมจะนับเป็นนิ้วนะพี่ๆมีดเนี่ย สมมุติตัวนี้มัน10นิ้วมันก็ราคา 1,000 บาทแต่จะได้ไปในด้ามประดู่นะครับ แต่พอใส่ด้ามพยุงพี่ๆต้องเสียเพิ่มอีก100เป็นค่าไม้ไปนะเพราะไม้มันแพงกว่ากันนะ มันแพงกว่ากันเยอะไม้ประดู่กับพยุงอ่ะครับ มีตัวไหนอีก9นิ้วนะครับตัวนี้9นิ้วราคา 1,000 บาทนะครับ ตัวนี้ราคา 1,000 บาทถ้าจะเอาด้ามประดู่ก็900เลยนะ พวกนี้ มันจะมาจบที่ คือ10นิ้วถึง12นิ้วอ่ะแต่ก่อนผมขายราคาที่มันเบาลงนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ซื้อกันนะ ครับพี่ๆนะครับขอบคุณมากๆนะพี่ๆนะขอบคุณ พี่ๆ ทั้งลูกค้าเก่าๆทั้งลูกค้าใหม่ๆก็ขอบคุณจริงๆเลยนะครับ เนี่ย แต่ว่าลูกค้าเก่าๆยังไงก็ต้องขอบคุณที่สุดนะเพราะว่าเป็นคนที่หยิบยื่นน้ำใจให้ผมมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ไม่เคยด่าไม่เคยว่าอะไรผมนะครับผิดพลาดอะไรแล้วก็บอกกันนะครับนี่คือเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ โชคดีนะพี่ๆนะคิดอะไรก็ให้ได้ดังปรารถนานะครับพี่ๆนะขอบคุณครับ